นี่เป็นวิดีโอที่ถ่ายจาก iPhone 13 เลนส์ Ultra Wide สำหรับคนที่อยากทำช่องท่องเที่ยวนะครับ เพิ่งจะเริ่มต้นทำนะ ก็คงอยากจะมีวิดีโอนะครับที่ถ่ายวิวนี้นะครับ ถ่ายตอนขับรถไปนะฮะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูอุปกรณ์ที่จะจับโทรศัพท์ติดไว้กับหมวกกันน็อกนะครับ นี่เลยครับ อุปกรณ์จับโทรศัพท์นะครับ ที่จะรัดไว้กับหมวกกันน็อกของเรานะครับ มันก็จะมีรูปร่างประมาณนี้นะครับ มีสายมีเส้นอย่างนี้นะครับ แล้วแบบราคามันถูกมากหลักร้อย เนี่ยระบบล็อกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ซับซ้อนไม่ยากนะครับ แล้วผมสั่งมาแต่ตัวล็อกนะครับ ส่วนตัวที่จับโทรศัพท์นะก็หาอันเก่าๆนะครับที่ติดกับไม้เซลฟี่นะ เอามาลองใส่ดูนะครับ เอ้ยมันได้เฉยเลยนะครับ ก็แค่จะลองดูเฉยๆนะฮะ มาแล้วก็มาดูการใส่กันนะครับ อย่างที่บอกไปครับไม่ยากเลยนะครับ ก็แค่ร้อยๆไปนะครับ แล้วก็ใส่ให้ตรงล็อกแล้วก็หนีบแค่นั้นเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก โอเคครับ ติดเสร็จแล้วนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะไม่ต้องแปะ ไม่ต้องทำอะไรกับหมวกกันน็อกนะครับ แค่รัดเฉยๆนะ เนี่ยฮะหน้าตาก็ดูโอเคดีนะครับ ระบบยึดก็เป็นระบบที่คล้ายๆของ GoPro นะครับ ก็จะใช้ยึดกับ GoPro ได้นะ อาจจะนะครับ น่าจะยึดได้แหละนะ ปิดหมวกดูแล้วก็ดูดีเลยนะ ก็ดูเข้าดีนะครับ โอเค เดี๋ยวลองไปติดโทรศัพท์ดูนะครับ ว่าภาพจะเป็นยังไง โอเคครับ ก็มาลองติดดูกันนะครับ ก็ขับในที่แสงน้อยนะ ตอนเย็นๆนะครับ วิสัยทัศน์ก็โอเคนะครับ โทรศัพท์ที่ใช้ติดนะครับ เป็น iPhone SE รุ่นที่ 3 นะครับ ไม่มีเลนส์ Ultra Wide นะครับ เป็นเลนส์หลักของเขาเลยนะครับ ก็ถ่ายได้อยู่นะครับ ถ่ายได้มองเห็นอยู่นะครับ ชัดเจนอยู่นะ ระบบกันสั่นอาจจะยังไม่ดีเท่า iPhone 13 นะครับ แต่ว่าก็โอเคนะครับ แต่สำหรับผมแล้วนะครับ การเอาโทรศัพท์มาใช้ถ่ายอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างมีข้อจำกัดอยู่นะครับ เพราะว่าบางทีขับรถไปไกลๆ อาจจะต้องดูแผนที่นะครับ หรือว่าอาจจะต้องคุยโทรศัพท์นะฮะ ก็เลยอาจจะยังไม่สะดวกนะครับ เลยตัดสินใจครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการซื้อ GoPro 8 นะ มือ 2 นะครับ สภาพดีๆเลยนะ ก็ราคาก็ไม่แรงอย่างที่คิดนะครับ เอามาติดกับที่ยึดโทรศัพท์อันเดิมนั่นแหละนะครับ ก็มารัดใหม่ให้ดีนะ ก็ใส่ได้เลยนะครับ พอดีเลย เท่เลยฮะ คราวนี้หล่อเลยนะครับ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับ แล้วมันมือสองด้วยแหละ ถ้าจะปล่อยต่อก็คงไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ อาจจะไม่ขาดทุนเท่าไหร่ด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิดีโอจาก GoPro 8 กันนะครับ สเปคคร่าวๆก็คือถ่ายวิดีโอ 4K 60 เฟรมได้นะฮะ แต่วิดีโอนี้อัดด้วย Full HD นะครับ 60 เฟรมนะครับ มีระบบกันสั่นนะครับ Hyper Smooth 2.0 นะครับ แล้วก็โหมด Super View นะครับ ก็คือเลนส์ wide แบบโคตร wide Super Wide เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับนิ่งๆเลยนะ ถึงแม้ตัวกล้องนะครับจะมีอายุหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังสามารถใช้ได้ดีอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ ยังเพียงพอต่อการใช้งานกับการติดรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้เลยครับ ภาพยังให้สีสันที่สวยงามครับเป็นสีจาก GoPro นะครับ แถมด้วยระบบกันสั่นนะครับที่โคตรเทพนะจากสมัยก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังดูดีนะครับใช้ได้นะยังไม่มีข้อเสียนะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายตอนกลางวันนะครับ เป็นวิดีโอตอนกลางวันนะ เดี๋ยวลองมาดูในพื้นที่แสงน้อยกันบ้างครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับไป แล้วนี่ก็เป็นเวลาเกือบจะมืดแล้วนะครับ6โมงกว่าๆนะ ก็ยังใช้เป็น Full HD นะครับ ISO 1600 นะ เท่าที่จำได้นะครับ ISO 1600 ความละเอียด Full HD นะครับ แต่ว่าใช้ 30 เฟรมเท่านั้นนะครับ ตอนกลางวันจะใช้เป็น 60 นะ ที่ลดขนาด frame rate ลงมาเพื่อให้ ขนาดวิดีโอนะครับ มันเล็กลงนะ สักนิดนึงก็ยังดีนะครับ เพราะว่าไฟล์มันค่อนข้างใหญ่เลยนะ มันเก็บ bitrate ได้เยอะนะครับ ตอนนี้พื้นที่ค่อนข้างมีจำกัดนะฮะก็เลยลดไฟล์ลงมานะครับ ตอนนั่งตัดต่ออยู่ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับผมก็คุ้มค่าแล้วแหละนะฮะที่ถ่ายได้ขนาดนี้นะครับ เอาละครับ เดี๋ยวจะลองเอาวิดีโอนะครับของ GoPro Hero 8 Black นะครับ ไปเทียบกับ iPhone นะ SE รุ่นที่ 3 นะครับ มือถือของผมนะว่าภาพจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ จะต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับไป โอเคครับ ก็นี่ก็จะเป็นวิดีโอที่เอามาติดเปรียบเทียบกันนะครับ แต่ความเร็วก็ยังไม่สัมพันธ์กันนะแต่โดยรวมแล้วก็พอดูได้นะครับ ไม่ใช่ iPhone ไม่ดีนะครับ iPhone อยู่ด้านซ้ายนะ GoPro ด้านขวานะครับ ไม่ใช่ iPhone ไม่ดีนะครับ แต่ว่า GoPro นี่มันทำมา เฉพาะทางนี้เลยนะครับ กันสั่นมันก็อาจจะดีกว่านะครับ iPhone ก็เอาไว้ถ่ายนะ ตอนอยู่นิ่งๆนะครับ ถ่ายรีวิวถ่ายอะไรอย่างนี้ก็ใช้ดีนะ ก็คงจะยังไม่เหมาะเอามาติดที่หมวกกันน็อกนะครับ แล้วราคามันก็สูงด้วยนะ เสียวเหมือนกันนะครับ เอามาติดที่หมวกกันน็อกเนี่ย ก็เลือกใช้เป็น GoPro ดีกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวไปซะหลายอย่างเลยนะครับ ก็คงต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at